สวัสดีครับ นี่คือ OSUKA 802 สว่านไร้สาย 3 ระบบ ถือว่าเป็นเครื่องมือเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่คิดจะมีติดบ้านไว้สำหรับผมแล้วตัวนี้เป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่ผมจะหยิบติดกระเป๋าเครื่องมือ หรือหยิบมาใช้งานในงานที่ต้องปีนเจาะกระแทกเจาะปูน ยึดแคมสำหรับวันนี้เป็นงานเก็บสาย PV Solar Cell ลงท่อนะครับสว่านตัวที่ 1 ก็คือตัวนี้สำหรับเจาะผนังปูน และผมจะใช้ตัวที่ 2 ในการขันสกรูจะเป็นสว่านตัวเล็กของ DCA การที่เรามีสว่าน 2 ตัวนะครับจะได้ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนดอกสว่านเป็นดอกไขควง แล้วก็หยิบจับยิงต่อเนื่องได้เลย เพราะเราทำงานคนเดียว 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นคู่หูต่างค่ายที่ผมบอกได้เลยว่าเขาทำงานประสานกันได้ดีมากๆ ตัวแรกเป็นของ OSUKA แรงบิด 65 นิวตันเมตร ปรับ speed ไปที่ระดับที่ 2 เจาะผนังปูน อิฐแดง อิฐมอญสบายมาก แบตเตอรี่แบบ 20 โวลต์ เรื่องความแรงหายห่วง ตัวที่ 2 เป็น DCA 35 นิวตันเมตรทำได้ 3 ระบบเหมือนกัน แต่เขาเป็นระบบ 12 โวลต์เจาะปูนได้แต่ใช้เวลานาน เลือกเครื่องมือต้องให้เหมาะสมกับสภาพหน้างานและการใช้งานด้วยสำหรับคนที่ชอบทำงานช่างด้วยตัวเองนะครับผมแนะนำเลยอุปกรณ์ชิ้นแรกๆควรจะเป็นสว่านถ้าเริ่มต้นที่ตัวเดียวแนะนำ OSUKA 802 ที่สำคัญ OSUKA เขามีตัวเลือกนะครับเป็นตัวเลือกพร้อมแบต1ก้อนหรือมาพร้อมกล่องเครื่องมือหรือจะเอาตัวเปล่าก็ยังได้รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปครับขอให้มีความสุขกับงานช่างงาน DIY ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ